สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ คลื่นพลังบุญกระแทกใจ รายการที่จะพาเราไปสำรวจเรื่องราวลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน เรื่องราวที่บางครั้งเราไม่กล้าถาม และบางครั้งก็ไม่กล้าแม้แต่จะเชื่อ แต่เมื่อได้ยินแล้วกลับทำให้เราสะท้านใจ และตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาเปิดประตูสู่ประเด็นที่ทั้งน่าตื่นเต้น ทั้งน่าขนลุก และก็น่าคิดไปพร้อมกัน หัวข้อคือ รู้แล้วอึ้ง ทำไมบางคนระลึกชาติได้ แล้วชีวิตเปลี่ยนทั้งดีและร้าย หลายคนอาจเคยฟังเรื่องการระลึกชาติผ่านหนัง ผ่านละคร หรือจากคำบอกเล่าของใครบางคน แต่เวลาที่เราฟัง เราก็อดสงสัยไม่ได้ว่า มันเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเพียงจินตนาการของสมองมนุษย์ แล้วถ้ามันเป็นจริง คนที่ระลึกชาติได้ เขาได้อะไร เขาสูญเสียอะไร แล้วมันมีผลต่อชีวิตปัจจุบันยังไงกันแน่ ใน part แรกนี้ ผมจะยังไม่รีบพาไปสู่เรื่องเล่าลึกลับ หรือกรณีศึกษาที่ฟังแล้วช็อกนะครับ แต่ผมอยากจะค่อยๆ พาทุกคน ขยับเข้าใกล้ประตูของความจริงอีกมิติก่อน เหมือนเรากำลังเดินเข้าสู่ห้องมืด แล้วค่อยๆ เปิดไฟทีละดวง ให้สายตาปรับสภาพได้ทันก่อน คำถามง่ายที่สุดที่เราอาจต้องเริ่มถามตัวเองก็คือ ทำไมคนเราบางคนถึงเชื่อเรื่องชาติภพ เพราะในเมื่อเราไม่มีใครจำได้ว่า ก่อนจะเกิดมาเป็นเราตอนนี้ เราเคยเป็นใคร เคยทำอะไร ทำไมถึงต้องกลับมาเกิดอีกครั้ง มันฟังดูเกินกำลังของเหตุผลวิทยาศาสตร์ไปไกล แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็อธิบายบางสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้ เช่น ทำไมบางคนเกิดมาพร้อมความกลัวแปลกๆ โดยไม่เคยมีเหตุการณ์ในชาตินี้ไปสร้างรอยแผล ทำไมบางคนมีพรสวรรค์ตั้งแต่ยังเล็ก โดยไม่มีใครสอน หรือแม้กระทั่ง ทำไมบางครอบครัวถึงมีลูกที่พูดภาษาที่ไม่เคยเรียนมาก่อน ร้องไห้หาแม่อีกคนที่ไม่ใช่แม่ในปัจจุบัน คำอธิบายหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาก็คือ นี่อาจเป็นเศษเสี้ยวของความทรงจำที่ติดมาจากชาติที่แล้ว ประเด็นคือ ถ้าเรื่องนี้จริง คนที่ระลึกชาติได้จะถือเป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ เพราะบางคนที่ได้ระลึกชาติ เขากลับพบความจริงที่ทำให้ชีวิตวันนี้สว่างขึ้น เห็นเส้นทางบุญ เห็นบทเรียนที่เคยผิดพลาด และตั้งใจแก้ไข แต่ก็มีอีกไม่น้อยที่เมื่อระลึกได้กลับเจ็บปวดหนัก เพราะภาพในอดีตชาติเหมือนฝันร้ายที่ย้ำเตือนอยู่ทุกวัน ลองนึกดูครับ ถ้าคุณเป็นคนที่วันหนึ่งอยู่ๆก็นึกออกว่า ตัวเองเคยเป็นนักรบที่ฆ่าคนเป็นพันในสนามรบ คุณจะรู้สึกยังไง หรือถ้าคุณระลึกได้ว่า เคยเป็นแม่ที่ทอดทิ้งลูก ปล่อยให้เขาตายอย่างทรมาน คุณจะกล้าสบตาลูกในชาตินี้ไหม นี่แหละครับ คือหัวข้อที่เราจะค่อยๆเปิดออกในรายการวันนี้ และผมอยากชวนคุณฟังไปเรื่อยๆ ด้วยใจที่เปิด ไม่รีบเชื่อไม่รีบปฏิเสธ แต่ใช้หัวใจฟังและใช้สมองคิดต่อ ผมขอเริ่มด้วยการเปรียบเทียบง่ายๆ ระหว่างการจำอดีตชาติได้ กับการจำฝันที่คมชัด บางทีการนึกออกก็เหมือนฝันจริงๆ คือมันมีรายละเอียด มีภาพ มีอารมณ์ แต่พอเล่าให้ใครฟังก็มักถูกสงสัยว่าแต่งขึ้นเองหรือไม่ ต่างกันตรงที่ความทรงจำแบบนี้มันไม่ใช่แค่ภาพ แต่ส่งผลต่อชีวิตจริง เช่น เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนการตัดสินใจ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนเส้นทางชีวิต ในช่วงต่อไป ผมจะพาทุกคนไปฟังเรื่องเล่าจากกรณีต่างๆ ของผู้ที่เคยถูกบันทึกว่าระลึกชาติได้จริง บางคนเป็นเด็กเล็ก บางคนเป็นผู้ใหญ่ และแต่ละกรณีก็มีทั้งแสงสว่างและเงามืดแฝงอยู่ และอย่าลืมนะครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ภาพในอดีตชาติ แต่อาจเป็นผลกระทบที่มันทำให้เราในวันนี้ เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่หวนกลับเหมือนเดิมได้อีกเลย
เมื่อเราพูดถึงการระลึกชาติได้ หลายคนอาจคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าหรือการจินตนาการ แต่ถ้าลองตามไปดูงานวิจัยของต่างประเทศ โดยเฉพาะกรณีที่เด็กเล็ก อายุเพียง 2-5 ปี พูดถึงสิ่งที่ตัวเองไม่ควรจะรู้ เช่น ชื่อบ้านเก่า เมืองเก่า หรือเรื่องราวการตายของตัวเองในอดีต จะพบว่ามีจำนวนไม่น้อยที่ไม่สามารถอธิบายด้วยเหตุผลธรรมดาได้ ผมขอเล่ากรณีแรกที่มักถูกหยิบยกเป็นตัวอย่าง เด็กชายชาวอินเดียคนหนึ่งตั้งแต่เล็กๆ ก็พูดถึงบ้านอีกหลังหนึ่งในหมู่บ้านที่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร เขาบอกชื่อพ่อแม่เก่า บอกได้แม้กระทั่งว่าตัวเองถูกฆ่าตายยังไง และใครเป็นคนฆ่า ตอนแรกไม่มีใครเชื่อหรอกครับ คิดว่าเด็กอาจฟังมาจากผู้ใหญ่ แต่พอทีมวิจัยตามไปตรวจสอบ กลับพบว่ามีคนที่ชื่อและลักษณะตรงกับที่เด็กพูดจริงๆ และการตายก็สอดคล้องกับคำบอกเล่า ลองนึกดูสิครับ เด็กอายุไม่ถึง 5 ปี จะไปเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหน และสิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ เด็กคนนั้นยังแสดงอารมณ์โกรธและหวาดกลัว เวลาเห็นคนที่มีลักษณะคล้ายกับฆาตกรในอดีตชาติอีกด้วย นี่คือตัวอย่างว่าความทรงจำเก่ามันไม่ใช่แค่ภาพในหัว แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนในจิตใจจริงๆ จนส่งผลต่ออารมณ์และชีวิตประจำวัน อีกกรณีที่น่าสนใจมาจากยุโรป เด็กหญิงวัย3 ขวบ ที่ไม่เคยเรียนภาษาเยอรมันมาก่อน อยู่ๆวันหนึ่งก็พูดประโยคเป็นภาษาเยอรมันออกมาได้อย่างถูกต้อง ครอบครัวแทบช็อก เพราะไม่มีใครในบ้านพูดภาษาเยอรมันเลยด้วยซ้ำ พอถามต่อ เด็กหญิงเล่าว่าเธอเคยอยู่ในเมืองหนึ่งแถวชายแดนเยอรมัน และเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองได้ ทั้งๆที่ยังไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์ เรื่องนี้ทำให้ครอบครัวเริ่มตั้งคำถามว่า ความทรงจำที่โผล่มา มันคืออะไรกันแน่ ฟังถึงตรงนี้หลายคนอาจเริ่มคิดว่า ถ้าการระลึกชาติได้มันจริง มันก็น่าจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ อย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าชีวิตไม่ได้จบแค่ตรงนี้ แต่คำถามคือ ความจริงที่จำได้มันน่าอยู่ด้วยเสมอไปหรือเปล่า เด็กบางคนที่ระลึกได้ว่าตัวเองตายในอุบัติเหตุ เขาจะร้องไห้และฝันร้ายซ้ำๆเวลาเห็นสิ่งที่คล้ายกับเหตุการณ์นั้น เช่นเด็กที่เคยจำได้ว่าตายเพราะจมน้ำ พอโตขึ้นมาก็กลัวน้ำอย่างรุนแรง แม้จะไม่เคยมีเหตุการณ์ใกล้จมน้ำในชาตินี้เลย ความกลัวนั้นฝังลึกจนใช้ชีวิตลำบาก เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่ของขวัญเสมอไป ผมเองเคยสัมภาษณ์ผู้ใหญ่คนหนึ่ง เขาเล่าว่าเมื่อเข้าสู่วัยกลางคน อยู่ๆก็ฝันซ้ำๆ เห็นภาพว่าตัวเองเคยเป็นทหารในสงครามเวียดนาม ภาพมันชัดเจนถึงขั้นจำเพื่อนร่วมรบได้ จำกลิ่นควันปืน เสียงระเบิด และความรู้สึกหวาดกลัวตอนกำลังจะตาย พอเขาลองค้นหาประวัติศาสตร์จริง ปรากฏว่ารายละเอียดที่จำได้ตรงกับข้อมูลในประวัติศาสตร์หลายจุด ความทรงจำพวกนี้ทำให้เขาใช้ชีวิตทุกวันนี้อย่างระมัดระวัง และกลายเป็นคนที่ต่อต้านสงครามสุดขั้ว เพราะเขารู้แล้วว่าความสูญเสียมันสาหัสขนาดไหน แต่ต้องพูดตรงๆนะครับว่า ไม่ใช่ทุกคนที่พอระลึกชาติได้แล้วจะกลายเป็นคนดีขึ้นนะครับ บางคนกลับยึดติดและใช้มันสร้างความทุกข์ให้ตัวเอง เช่นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เชื่อมั่นว่า เคยเป็นเจ้าหญิงในอดีตชาติ เธอใช้ชีวิตปัจจุบันด้วยความรู้สึกว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่น เลยไม่ยอมปรับตัวเข้ากับสังคมรอบข้าง ผลคือเธอกลายเป็นคนโดดเดี่ยว และจมอยู่กับความหลงตัวเองมากกว่าจะเติบโต นี่คือภาพที่ชัดเจนว่าความทรงจำเก่า อาจเป็นได้ทั้งพรและคำสาป มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันยังไง จะเอามันมาเป็นบทเรียนเพื่อยกระดับจิตใจ หรือจะยึดติดจนหลงทางไปอีก เมื่อมองมุมนี้แล้วผมอยากชวนคุณฟังต่อใน part หน้า เพราะผมจะพาไปสำรวจว่าทำไมบางคนถึงมีประสบการณ์ระลึกชาติได้ ในขณะที่จำนวนมหาศาลกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่มันมีเหตุและเคลื่อนไขบางอย่างที่น่าสนใจอย่างมาก เมื่อเราได้ฟังเรื่องราวของผู้คนที่ระลึกชาติได้ คำถามต่อมาที่หลายคนอดสงสัยไม่ได้ก็คือทำไมเขาทำได้ แต่ฉันทำไม่ได้ ถ้าการเวียนว่ายตายเกิดเป็นจริง ก็ควรจะมีใครสักคนจำได้มากกว่านี้สิ แต่ในความเป็นจริง กลับมีเพียงส่วนน้อยมากๆ ที่ความทรงจำเก่าผุดขึ้นมา นักวิจัยที่ศึกษาเรื่องนี้มักตั้งสมมติฐานไปในหลายทิศทาง บางก็ว่าเป็นเพราะสมองของเด็กเล็กยังไม่ถูกปิดกั้นด้วยการรับรู้ใหม่ๆ มากนัก จึงยังมีโอกาสให้เศษเสี้ยวของความทรงจำเก่าเล็ดรอดขึ้นมา บางก็อธิบายด้วยทฤษฎีจิตวิญญาณ ว่ามีคนบางกลุ่มที่กรรมเก่ายังแรง หรือสายใยความผูกพันจากชาติก่อน ยังไม่ถูกตัดขาด เลยดึงความทรงจำเหล่านั้นกลับมา ลองมองในเชิงจิตวิทยาก่อน เด็กเล็กมักมีโลกในจินตนาการที่เปิดกว้าง พวกเขายังไม่ถูกครอบด้วยกรอบเหตุผลแบบผู้ใหญ่ ดังนั้นเมื่อความทรงจำที่ไม่ใช่ของชาตินี้โผล่มา สมองก็ยังไม่ทันกลบเกลื่อนด้วยคำว่าเป็นไปไม่ได้ เด็กจึงพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา แต่พอโตขึ้นสมองเริ่มซับซ้อนขึ้น ความทรงจำเหล่านี้ก็มักเลือนหายไปเอง ในอีกมุมหนึ่ง ถ้ามองตามความเชื่อทางศาสนาและปรัชญาตะวันออก เชื่อกันว่าคนที่จะระลึกชาติได้มักมีเหตุปัจจัยพิเศษ เช่น 1. กรรมเก่ายังแรงเกินไป โดยเฉพาะกรรมที่ทำให้ใครสักคนต้องตายด้วยความทุกข์ ความแค้น หรือความผูกพันรุนแรง ความทรงจำตรงนั้นจึงติดค้างอยู่เหมือนรอยสักในจิตวิญญาณ และโผล่มาให้เห็นอีกครั้งในชาตินี้ 2. ความผูกพันกับคนหรือสถานที่บางแห่งยังไม่จบ เหมือนประตูที่ยังเปิดอยู่ บางครั้งจึงเกิดเหตุการณ์ที่เด็กเล็ก ๆ เดินไปยังหมู่บ้านที่ไม่เคยไป แล้วพูดว่านี่คือบ้านฉัน หรือวิ่งเข้าไปกอดคนที่ไม่เคยรู้จัก แต่กลับเรียกว่าแม่อย่างมั่นใจ 3. คนบางกลุ่มอาจบ่มเพาะพลังทางจิตตั้งแต่ชาติที่แล้ว เช่น คนที่เคยปฏิบัติสมาธิอย่างจริงจัง เมื่อกลับมาเกิดใหม่ จิตอาจไวต่อการเข้าถึงข้อมูลเก่า จึงทำให้มีโอกาสระลึกชาติได้ง่ายกว่าคนทั่วไป แต่ไม่ว่าจะอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์หรือจิตวิญญาณ สิ่งที่เหมือนกันคือ ไม่ใช่ทุกคนจะระลึกชาติได้ และการระลึกได้ก็ไม่ได้แปลว่าจะนำมาซึ่งความสุขเสมอไป ผมเคยฟังผู้ชายคนหนึ่งเล่าว่า ตอนอายุ10กว่าปี เขาเคยนั่งสมาธิ แล้วจู่ๆเห็นภาพตัวเองตายในอุบัติเหตุรถยนต์ ภาพนั้นชัดจนทำให้เขาหวาดกลัวรถมาตลอด พอโตขึ้นก็เลือกที่จะไม่ขับรถเองเลยสักครั้ง ใช่ครับ ภาพความทรงจำอาจช่วยให้เขาระวังตัว แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็ทำให้เขาใช้ชีวิตยากขึ้นมาก เพราะเดินทางไปไหนก็ต้องพึ่งคนอื่น ต่างจากกรณีของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เล่าว่า เธอระลึกได้ว่าชาติที่แล้วเป็นแม่ค้าเล็กๆ ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเลี้ยงลูกจนวันสุดท้ายของชีวิต ความทรงจำเหล่านั้นทำให้เธอในชาตินี้กลายเป็นคนที่มีพลังใจสูงมาก เธอไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ และมองว่าความลำบากคือบทเรียนไม่ใช่โชคร้าย นี่คือความต่างที่น่าสนใจ ความทรงจำเก่ามีค่าเท่ากัน แต่ผลลัพธ์ต่างกันสุดขั้ว ขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่ระลึกได้ตีความมันยังไง
บางคนใช้มันเป็นบทเรียนเตือนใจ ชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางสร้างสรรค์ บางคนกลับใช้มันเป็นเครื่องพันธนาการ จนจมอยู่กับอดีตไม่ยอมก้าวไปข้างหน้า ถ้าจะเปรียบเทียบผมอยากให้ทุกคนลองนึกถึงการได้ของมีคมครับ มันอาจเป็นมีดที่ช่วยทำอาหารเลี้ยงครอบครัว หรืออาจเป็นมีดที่ทำร้ายเราเองก็ได้ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับวิธีใช้งาน ดังนั้นสิ่งสำคัญกว่าการถามว่าทำไมบางคนถึงระลึกชาติได้ คือการถามว่าแล้วเมื่อจำได้แล้วจะทำยังไงกับมัน และนี่แหละครับ คือจุดที่เราต้องพาไปสู่ part ต่อไป เพราะใน part หน้าผมจะชวนทุกคนไปเจาะลึกผลกระทบของการระลึกชาติที่ทำให้ชีวิตของบางคนเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลทั้งด้านบวกและด้านลบ บางคนกลายเป็นคนมีเมตตาและตั้งใจทำความดี แต่บางคนกลับจมดิ่งในความเศร้า หรือใช้มันทำร้ายตัวเอง
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การระลึกชาติได้ แต่คือผลกระทบที่มันฝากไว้ในใจคนคนนั้น เพราะทันทีที่ความทรงจำเก่าโผล่ขึ้นมา ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บางคนเปลี่ยนชีวิตไปในทางที่งดงามยิ่งขึ้น แต่บางคนกลับถูกฉุดลงสู่หลุมดำที่ยากจะหลุดพ้น ด้านสว่าง เมื่อความทรงจำกลายเป็นแรงบันดาลใจ มีผู้ชายคนหนึ่งเล่าว่า ตอนอายุยังน้อย เขามักฝันเห็นตัวเองเป็นชาวนาที่จนมากในชนบทของไทย ชีวิตเต็มไปด้วยความเหนื่อยยากและการเสียสละ แต่สิ่งที่ติดอยู่ในความทรงจำก็คือ ภาพของการแบ่งข้าวจานสุดท้ายให้ลูก แม้ตัวเองจะหิวแค่ไหนก็ตาม เมื่อโตขึ้น เขาเริ่มเข้าใจว่าความรักและความเสียสละนั้นมีค่ามากกว่าสิ่งใดในโลก จึงเลือกทำงานเป็นครูในพื้นที่ห่างไกล แม้รายได้ไม่สูง แต่เขามีความสุขอย่างมหาศาลที่ได้แบ่งปันความรู้และโอกาสให้เด็กๆ ทุกคนที่เจอ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าความทรงจำจากชาติที่แล้ว กลายเป็นเสมือนบทเรียนที่ทำให้ชีวิตปัจจุบันมีความหมายลึกซึ้ง อีกกรณีคือผู้หญิงที่ระลึกได้ว่า เคยเป็นหมอสมุนไพรในหมู่บ้านเล็กๆ ทุกครั้งที่เธอเห็นใครเจ็บป่วย เธอจะรู้สึกเหมือนใจถูกผลักให้เข้าไปช่วย แม้จะไม่ใช่หมอในชีวิตจริง แต่เธอกลายเป็นอาสาสมัครดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย และใช้เวลาหลังเลิกงานไปดูแลคนแก่ในชุมชน เธอบอกว่าความทรงจำเก่ามันผลักดันให้เธอรู้ว่าหน้าที่ของเธอคือ เยียวยาผู้คนไม่ว่าจะในชาติไหนก็ตาม นี่คือด้านบวกที่น่าประทับใจ การระลึกชาติไม่ได้ทำให้คนเหล่านี้จมอยู่กับอดีต แต่กลับทำให้พวกเขายืนหยัดและใช้ชีวิตวันนี้อย่างมีพลัง ด้านมืด เมื่อความทรงจำกลายเป็นโซ่ตรวน แต่อีกด้านหนึ่ง ผลลัพธ์อาจตรงข้ามโดยสิ้นเชิง ชายวัยกลางคนคนหนึ่งระลึกได้ว่า ตัวเองเคยเป็นนักรบที่ฆ่าคนจำนวนมาก ทุกครั้งที่ความทรงจำผุดขึ้นมา เขาจะเห็นใบหน้าของผู้ที่ถูกฆ่า เห็นเลือด เสียงร้องและความตาย ภาพเหล่านี้ตามหลอกหลอนเขาในทุกค่ำคืนจนกลายเป็นโรคซึมเศร้าและหวาดระแวง เขาบอกว่าบางครั้งอยากตายเพื่อหนีความทรงจำ แต่ก็กลัวว่าจะกลับไปเผชิญสิ่งเดิมอีกในชาติหน้า ผลลัพธ์คือชีวิตติดค้างอยู่ตรงกลาง ระหว่างการอยากลืมกับการไม่มีวันลืม อีกกรณีคือเด็กหญิงที่เล่าว่า ชาติก่อนตัวเองถูกฆ่าตายอย่างโหดร้าย ความทรงจำนี้ทำให้เธอในชาตินี้กลัวคนแปลกหน้าทุกคน ไม่ไว้ใจใครง่าย ๆ ไม่กล้าออกไปใช้ชีวิตตามปกติ เธอใช้เวลาเกือบ 10 ปีเพื่อบำบัดความกลัวเหล่านี้ แต่ร่องรอยของมันก็ยังคงอยู่ เราจะเห็นว่าความทรงจำเก่าอาจทำให้บางคนใช้ชีวิตเหมือนถูกจองจำ แม้ร่างกายอยู่ในโลกปัจจุบัน แต่ใจก็ยังถูกกักขังอยู่ในเหตุการณ์เมื่อร้อยปีพันปีก่อน เหรียญสองด้าน แล้วเราควรทำยังไง สิ่งที่น่าสนใจคือ ปัญหานี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความทรงจำเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการตีความและการรับมือของเจ้าของประสบการณ์ บางคนตีความว่าสิ่งที่จำได้คือบทเรียน พวกเขาจึงนำมันมาสร้างแรงบันดาลใจ บางคนตีความว่าสิ่งที่จำได้คือคำสาป พวกเขาจึงจมอยู่กับความเจ็บปวด มันเหมือนกับการถือของร้อนอยู่ในมือ ถ้าเรายอมวางเราจะรอด ถ้าเรากำแน่น ๆ เราก็ไหม้เอง และนี่คือคำถามที่ผมอยากให้คุณคิดต่อว่า ถ้าวันหนึ่งคุณระลึกชาติได้ คุณจะเลือกมองมันเป็นบทเรียนหรือบทลงโทษ สะท้อนกลับสู่ชีวิตเราในวันนี้ แม้หลายคนไม่เคยมีประสบการณ์ระลึกชาติ แต่เราทุกคนต่างก็มีความทรงจำที่สร้างผลกระทบต่อชีวิตเหมือนกัน บางคนยังเจ็บปวดกับอดีตที่เกิดขึ้นเมื่อ 10 ปีก่อน บางคนยังโกรธกับคำพูดที่ได้ยินเมื่อตอนเด็ก ความจริงก็คือ มันไม่ต่างกันเลยกับการระลึกชาติ เพียงแต่ระยะเวลาย้อนหลังมันสั้นกว่ามาก ดังนั้นแทนที่จะมองเรื่องระลึกชาติเป็นเรื่องไกลตัว เราอาจจะใช้มันเป็นกระจกสะท้อนชีวิตว่า เราจะอยู่กับความทรงจำเก่าๆของเราเองยังไง จะใช้มันเป็นครู หรือจะยอมให้มันทำร้ายปัจจุบัน ทั้งหมดนี้คือพลังที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำ ไม่ว่าจะเป็นความทรงจำของชาติปัจจุบัน หรือชาติที่แล้ว
การระลึกชาติไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจครั้งใหญ่ ว่าจะเลือกใช้ความทรงจำนั้นอย่างไร จะปล่อยให้มันกลายเป็นหินก้อนใหญ่ถ่วงชีวิต หรือจะยกมันขึ้นมาเป็นบันไดก้าวต่อไป เมื่อความทรงจำกลายเป็นเชื้อเพลิงชีวิต มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมเคยได้ยินเรื่องราวมา เธอเล่าว่าเมื่อวัยรุ่น เธอมักเห็นภาพซ้ำๆว่าชาติที่แล้วเป็นคนจนที่ต้องอดมื้อกินมื้อ และตายอย่างเดียวดายในกระท่อมเล็กๆ ความทรงจำนั้นไม่ได้ทำให้เธอท้อใจ แต่กลับเป็นแรงผลักให้เธอบอกกับตัวเองว่า ชาตินี้จะไม่ยอมซ้ำรอย ผลคือ เธอขยันเรียนทำงานหนัก และกลายเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในวัยยังไม่ถึง 40 ปี เธอบอกว่าทุกครั้งที่เหนื่อย เธอจะนึกถึงความทรงจำเก่า แล้วมันทำให้เธอมีแรงเหมือนมีไฟลุกอยู่ข้างใน นี่คือตัวอย่างของการใช้ความทรงจำเก่าเป็นเชื้อเพลิง เธอไม่ได้จมอยู่กับอดีต แต่เอามันมาเป็นเหตุผลในการสร้างปัจจุบัน เมื่อความทรงจำกลายเป็นกับดัก ตรงกันข้ามชายหนุ่มอีกคนหนึ่งระลึกได้ว่าเคยถูกฆ่าตายในสงคราม ทุกครั้งที่นึกถึง เขาจะรู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันไม่มีความหมาย เพราะในหัวเต็มไปด้วยคำถามว่า แล้วสุดท้ายเราก็ต้องตายอีกไม่ใช่เหรอ ความคิดแบบนี้ทำให้เขาไม่อยากทำอะไร ไม่อยากสร้างอนาคต เพราะเชื่อว่าไม่ว่าจะทำยังไงมันก็สูญเปล่า เขาจมอยู่กับความรู้สึกไร้ค่า ไม่ต่างจากการเอาความทรงจำเก่ามาเป็นกำแพงกักขังตัวเอง ผลคือชีวิตเขาตกต่ำ ไม่สามารถรักษางานหรือความสัมพันธ์ใด ๆ ไว้ได้ นี่คือความแตกต่างที่น่าทึ่ง ทั้งสองคนต่างก็ระลึกชาติได้ แต่คนหนึ่งใช้มันเป็นแรงบันดาลใจ อีกคนใช้มันเป็นข้ออ้างในการยึดเติบโต ปัจจัยที่ทำให้ผลต่างกัน ทำไมจึงเกิดผลต่างขนาดนี้ ถ้ามองลึกลงไป ปัจจัยสำคัญอยู่ที่ทิศทางของจิตใจ การตีความ ความทรงจำเดียวกัน ถ้าตีความว่าเป็นบทเรียน มันก็จะผลักให้เราเติบโต แต่ถ้าตีความว่าเป็นคำสาป มันก็จะฉุดเราลงทันที ความแข็งแรงของจิตใจปัจจุบัน คนที่มีพื้นฐานจิตใจมั่นคง ย่อมรับมือกับความทรงจำได้ดีกว่า แต่ถ้าใครมีบาดแผลทางใจอยู่แล้ว ความทรงจำเก่าอาจเป็นตัวจุดระเบิดให้บาดแผลนั้นลุกลาม สิ่งแวดล้อมรอบตัว บางคนมีคนคอยรับฟังและช่วยตีความทำให้ใช้ความทรงจำอย่างสร้างสรรค์ แต่บางคนต้องเจอการปฏิเสธ หรือล้อเลียนจากสังคม จึงยิ่งปิดกั้นและกลายเป็นทุกข์ สะท้อนกลับสู่ชีวิตประจำวัน จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องการระลึกชาติเท่านั้น แม้แต่ในชีวิตประจำวัน เราทุกคนก็มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนเราไปได้เหมือนกัน เช่นการสูญเสียคนรัก ประสบอันสุอุบัติเหตุ ถูกหักหลัง เหล่านี้คือความทรงจำที่ทรงพลังไม่ต่างอะไรจากการระลึกชาติ บางคนใช้มันเป็นแรงผลักไปข้างหน้า บางคนใช้มันเป็นเหตุผลที่จะหยุดเดิน ทุกอย่างอยู่ที่ทิศทางของจิตใจเช่นเดียวกัน คำถามสำคัญที่ควรถามตัวเอง หากวันหนึ่งคุณระลึกชาติได้จริง ๆ คุณจะตีความมันยังไง จะเอามันเป็นบันไดหรือเป็นกำแพง เพราะสุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอดีตเพียงอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวกับปัจจุบันที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ด้วย ถ้าเราใช้มันเป็นพลัง มันจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่ถ้าเราใช้มันเป็นโซ่ตรวน มันจะทำลายชีวิตเราเอง
หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่าการระลึกชาติที่ผมเล่ามาตลอดนี้ มันมีประโยชน์จริงหรือไม่ หรือเป็นแค่เรื่องเล่าให้ตื่นเต้นเล่นๆ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากชวนให้คิดก็คือ การระลึกชาติอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันอาจเป็นโอกาสที่ชีวิตหยิบยื่นมา เพื่อให้เราปลดล็อกกรรมที่ค้างคา ผมอยากเล่าตัวอย่างหนึ่งให้ฟัง เรื่องของชายหนุ่มที่เติบโตมาในครอบครัวที่อบอุ่น แต่ตั้งแต่เล็กเขากลับมีความรู้สึกโกรธพ่ออย่างไม่มีเหตุผล เขาหงุดหงิดง่าย ไม่ค่อยอยากเข้าใกล้พ่อ ทั้งๆที่พ่อไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลย ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพ่อเต็มไปด้วยความห่างเหิน จนกระทั่งวันหนึ่งเขาไปเข้าคอร์สฝึกสมาธิ แล้วจู่ๆเขาก็เห็นภาพในหัว ว่าชาติที่แล้วอ่ะ เขาเป็นชายหนุ่มอีกคนหนึ่ง และพ่อของเขาในชาตินี้ก็คือคู่แข่งทางธุรกิจที่เคยโกงเขาจนหมดตัว ความเจ็บแค้นในตอนนั้นฝังลึกจนติดตามมาถึงชาตินี้ เมื่อความทรงจำผุดขึ้น เขาถึงเข้าใจว่าความโกรธที่ไม่มีเหตุผลนั้นมันมาจากไหน และทันทีที่เข้าใจ เขาก็ร้องไห้ และบอกกับตัวเองว่า พอแล้ว เขาเริ่มเปิดใจ พูดคุยกับพ่อมากขึ้น และความสัมพันธ์ก็ค่อยๆ ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือการปลดล็อกกรรมที่เคยพันธนาการจิตใจมาตลอด อีกกรณีเป็นผู้หญิงที่ตั้งแต่เด็กก็กลัวน้ำรุนแรงมาก ไม่กล้าว่ายน้ำไม่กล้าแม้แต่จะลงเรือ พอโตขึ้นเธอก็เลือกเลี่ยงทุกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำจนวันหนึ่งเธอไประลึกชาติด้วยวิธีการบำบัด แล้วเห็นภาพว่าตัวเองเคยตายในเรือที่ล่มกลางทะเล ความทรงจำนี้ทำให้เธอเข้าใจว่าความกลัวมันไม่ได้มาจากชาตินี้ แต่เป็นร่องรอยที่ติดมาจากชาติที่แล้ว เมื่อเธอรู้ เธอก็ค่อยๆ ฝึกเผชิญหน้ากับมัน เริ่มจากการจุ่มเท้าในน้ำลองลงสระที่ตื้น และในที่สุดก็สามารถว่ายน้ำได้ เธอบอกว่ามันเหมือนการปลดปล่อยวิญญาณเก่าออกไป และทำให้เธอได้อิสรภาพในชีวิตจริง สิ่งที่ผมอยากชี้ก็คือ การระลึกชาติไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ มันสามารถกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราหลุดพ้นจากบางสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจตัวเองด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ความกลัวที่ไม่มีเหตุผล ความเจ็บปวดที่หาคำตอบไม่ได้ สิ่งเหล่านี้บางครั้งอาจเชื่อมโยงกับอดีตชาติ และการระลึกชาติอาจทำให้เราเห็นความจริงทั้งหมด แต่ตรงนี้ต้องเตือนกันอย่างตรงไปตรงมา การระลึกชาติไม่ใช่ยาวิเศษที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเสมอไป ถ้าใครไปเจอภาพที่รุนแรงเกินไป เช่นภาพการตาย ภาพการสูญเสีย หรือภาพการทำร้ายคนอื่น มันอาจทำให้เกิดบาดแผลใหม่ที่หนักกว่าเดิม ดังนั้นจึงต้องมีสติและการดูแลที่ดีในการเผชิญกับมัน ประเด็นสำคัญก็คือ ถ้าเราได้ระลึกชาติแล้ว สิ่งที่ควรถามไม่ใช่ จริงหรือไม่จริง แต่ควรถามว่าเราจะใช้สิ่งนี้ยังไง เพราะความทรงจำไม่ว่าจะเป็นจริง หรือเป็นภาพที่จิตสร้างขึ้น มันก็สะท้อนสิ่งที่อยู่ในใจเราอยู่ดี และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือเราจะจัดการกับมันยังไง บางคนใช้ความทรงจำเพื่อทำความเข้าใจชีวิต แล้วเลือกที่จะให้อภัยตนเองและผู้อื่น นั่นคือการปลดล็อกที่แท้จริง บางคนกลับยึดติดกับความทรงจำเหมือนเอากุญแจไขแล้ว กลับขังตัวเองซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากให้คุณลองคิดตามนะครับ ว่าในวันนี้ถ้าคุณมีใครสักคนที่คุณโกรธเกลียดมาก แต่วันหนึ่งคุณได้รู้ว่าในชาติที่แล้ว คุณก็เคยทำร้ายเขามาก่อน คุณจะยังกล้าเกลียดเขาเท่าเดิมไหม หรือถ้าวันนี้คุณมีความกลัวที่ไม่มีเหตุผล แต่คุณได้เห็นภาพว่ามันเป็นรอยแผลที่พกพามาจากชาติหนึ่งที่คุณไม่รู้จัก คุณจะยังหนีมัน หรือว่าจะเผชิญหน้าเพื่อปลดปล่อยตัวเอง นี่แหละครับคือคุณค่าที่แท้จริงของการระลึกชาติ ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ว่าโลกหน้ามีจริงหรือไม่ แต่เพื่อให้เรามีปัจจุบันที่เบาขึ้น คลายโซ่ตรวน และเดินไปข้างหน้าได้อย่างเสรีมากขึ้น และถ้าถามผมตรงๆว่าการระลึกชาติคือของขวัญหรือคำสาป ผมจะตอบว่ามันไม่ใช่ทั้งสองอย่างหรอก มันคือเครื่องมือที่จะกลายเป็นของขวัญ หรือคำสาปก็อยู่ที่มือของเราที่ถือมันอยู่ ดังนั้นหากใครได้พบประสบการณ์เช่นนี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้สติ ไม่ใช่เชื่อจนหลง ไม่ใช่ปฏิเสธจนปิดกั้น แต่ให้ใช้มันเป็นกระจกสะท้อนใจ เห็นสิ่งที่เรายังติดค้าง แล้วเลือกว่าจะเดินต่อไปทางไหน และใน part สุดท้าย ผมอยากชวนคุณไปสู่บทสรุปใหญ่ของรายการนี้ ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราพูดถึงเนี่ย มันสามารถเชื่อมโยงกลับมาสู่ชีวิตประจำวันของเราอย่างไร และจะทิ้งข้อคิดอะไรไว้ให้คุณนำไปใช้จริงได้
คุณผู้ฟังครับ ตลอดหลาย part ที่ผ่านมา เราได้เดินทางไปด้วยกันจากจุดเริ่มต้น ที่แค่ตั้งคำถามว่าทำไมบางคนถึงระลึกชาติได้ จนมาถึงเรื่องเล่าที่หลากหลาย ทั้งแสงสว่างและเงามืด เราได้เห็นแล้วว่าการระลึกชาติไม่ใช่แค่เรื่องน่าตื่นเต้นหรือว่าน่าขนลุก แต่มันคือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนหนึ่งได้ทั้งขั้ว บางคนพุ่งทะยานไปสู่การเติบโต เพราะเขาเลือกใช้ความทรงจำเก่าเป็นบทเรียน บางคนกลับจมดิ่งในความเจ็บปวด เพราะเขายึดติดและปล่อยให้มันเป็นโซ่ตรวน สุดท้ายสิ่งนี้สะท้อนชัดเจนว่า ความทรงจำไม่ว่าจะเป็นความทรงจำจากชาตินี้หรือชาติที่แล้ว มันมีพลังมหาศาล แต่พลังนั้นจะนำเราไปสู่แสงสว่างหรือความมืด ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกจัดการมันยังไง คุณอาจไม่เคยระลึกชาติ ไม่เคยมีภาพเก่าผุดขึ้นมาในหัว แต่ผมเชื่อว่าเราทุกคนมีสิ่งที่คล้ายกัน นั่นคือความทรงจำที่ฝังใจ ความเจ็บปวดที่ยังจางไม่ลมเลือน ความกลัวที่ไม่มีเหตุผล ความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ หรือแม้แต่ความรักความผูกพันที่ยังค้างคา สิ่งเหล่านี้คือเศษเสี้ยวของอดีต ที่กำลังหล่อหลอมชีวิตปัจจุบันของเราอยู่ไม่ต่างอะไรจากการระลึกชาติ คำถามสำคัญไม่ใช่ว่า เราจำอดีตชาติได้หรือไม่ แต่คือเราจะอยู่กับอดีตที่เรามีอย่างไร ถ้าเรายอมให้มันพันธนาการ เราก็จะเดินไปข้างหน้าไม่ได้ แต่ถ้าเราเลือกใช้มันเป็นครู เราจะกลายเป็นคนใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม ลองมองรอบๆตัวเราเถอะครับ จะเห็นว่ามีหลายคนที่ใช้ความเจ็บปวดมาเป็นพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต คนที่เคยล้มเหลวรุนแรง กลับลุกขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น คนที่เคยสูญเสียอย่างใหญ่หลวง กลับเข้าใจคุณค่าของการมีชีวิต และใช้มันอย่างมีความหมาย คนที่เคยทำผิดพลาดร้ายแรง กลับเลือกที่จะชดใช้ และสร้างสิ่งดีๆ ในเวลาที่เหลือ ทั้งหมดนี้ไม่ต่างอะไรจากการที่ใครบางคนระลึกชาติ แล้วเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเอง ผมอยากฝากข้อคิดหนึ่งให้คุณจำขึ้นใจ อดีตไม่ว่าจะไกลแค่ไหน มันไม่ใช่โซ่ตรวนที่ขังเรา มันคือกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นว่า เราคือใคร และถ้าเราเลือกถูก เราจะกลายเป็นใครในอนาคต บางคนอาจฟังแล้วคิดว่านี่คือเรื่องไกลตัว เรื่องชาติที่แล้วอาจไม่มีจริงก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นผมอยากชวนให้คุณฟังด้วยหัวใจว่า เนื้อแท้แล้วสิ่งที่เราพูดกันมาตลอด คือเรื่องของปัจจุบัน เพราะต่อให้ชาติที่แล้วมีหรือไม่มี ความจริงก็คือ เรากำลังหอบอดีตของเราเองมาอยู่ตรงนี้ทุกวัน และมันกำลังส่งผลกับการตัดสินใจในทุกลมหายใจ ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ลงรอย ความกลัวที่หาคำตอบไม่ได้ หรือความรู้สึกผิดที่ยังไม่คลาย บางทีมันอาจจะไม่สำคัญนักว่ามันมาจากชาติก่อนหรือชาตินี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้คุณจะเลือกปลดล็อกมันยังไง และนี่คือแก่นแท้ที่ผมอยากให้คุณเก็บกลับไปจากรายการนี้ การระลึกชาติไม่ใช่เรื่องลี้ลับ ที่เอาไว้ฟังเพื่อความตื่นเต้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของการที่เราต้องกล้ามองอดีตตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นอดีตเมื่อวาน หรืออดีตเมื่อพันปีก่อน เพื่อที่เราจะใช้มันเป็นบันไดก้าวไปข้างหน้า ไม่ใช่กำแพงกั้นทางเดิน คุณผู้ฟังครับ ถึงเวลาที่คุณจะเลือกแล้วว่า อดีตที่คุณแบกอยู่ จะเป็นหินก้อนใหญ่ที่ทำให้คุณจมลง หรือจะเป็นรากฐานที่ทำให้คุณสร้างตึกสูงขึ้นไปอีก และถ้าคุณเลือกได้อย่างมีสติ อดีตไม่ว่าหนักแค่ไหน ก็จะกลายเป็นพลังให้คุณเดินต่อไปได้อย่างสง่างาม นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของหัวข้อ รู้แล้วอึ้งทำไมบางคนระลึกชาติได้ แล้วชีวิตเปลี่ยนทั้งดีและร้าย ที่เราได้เดินทางมาด้วยกันในรายการนี้ หวังว่ามันจะกระแทกใจคุณบ้างไม่มากก็น้อย และทำให้คุณกลับไปใช้ชีวิตวันนี้ด้วยสายตาที่มองอดีตอย่างเข้าใจ และมองอนาคตอย่างมั่นคง ขอบคุณที่อยู่กับผมมาตลอดการเดินทางครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการคลื่นพลังบุญกระแทกใจ สวัสดีครับ